เรียกว่าก็ทำเอาแฟนคลับฟินกันแบบข้ามปีกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับโมเมนต์ของคู่นี้ที่ต้องบอกเลยว่าหวานไม่พักข้างรักไม่แผ่วอย่างเฮียซีพฤกษ์และหนูนุนิวชวรินทร์ที่ล่าสุดค่ะก็ทำเอาโลกโซเชียลแทบแตกกันเลยทีเดียวเมื่อหนูนุนิวก็โพสต์ภาพยามเช้าที่แสนจะสดใสแต่ก็ทำเอาแฟนคลับหัวใจจะวายก็เป็นภาพขณะที่ทั้งคู่กำลังนอนเอาหัวซบกันแบบแนบชิดอิงแอบเห็นแบบนี้แล้วบอกเลยว่าก็ทั้งเขินทั้งฟินกันยกด้อมสิคะ
นั่งเรือจ้า
หนูไม่เคยนั่งเรือหรอ นั่งเรือไปต่อจ้า
ไม่เคยนั่งเรือไม่เคยวิ่งแบบนั่งเรือเลิศ นู่น
เจอกันครับผม
เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ถ้าจะไกลแค่ไหนก็อดทน เพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ มีแต่เธอ จะมันคงยังดีเหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา Do you recall the days gone by? Your innocent eyes were so bright. It's the world you see, but let it still the light you'll be. The shadows rise as whispers fly. Believe in heart and soul, it's stronger than you know. Forever the truest beauty is the Forever the truest beauty is the beauty in you.
ไม่ออก
Reasons that you got it. How you say love me, you ain't put me Chanel. How you say love me, you ain't put me Chanel. How you say love me, you ain't put me Chanel. Say love me, you ain't put me Chanel. How you say love me, you ain't put me Chanel. Say love me, put me.
มันเป็นโชว์ เป็นการแสดงนะทุกคน จริงๆผมไม่ได้เป็นคนแซ่บขนาดนั้น ก็ไม่ใช่ไม่ ไม่ค่อย เท่าไหร่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ ไม่ค่อย เท่าไหร่ เฮ้ย เฮ้ย อีกแล้ว ชอบกินจังหวะแบบนี้ มาเต้นด้วยกันเลย ไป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  ไม่ใช่ว่าไม่เปิดใจแค่ไม่อยากจะเปิดตัวไม่รู้เธอเข้าใจไหมผมไม่อยากจะกลัวกลัว แต่ในใจข้างในมันเริ่มจะชินและชา ไม่ใช่ว่าไม่เปิดใจแค่ไม่อยาก ไม่กว่าได้รู้ว่าเธออยากลอง Baby คืนนี้ทำไมได้นอน Yeah Relax baby รู้แค่เธอกับฉันก่อนจะไป Yeah เธอพูดอย่างนี้มันอันตราย Baby ฉันอยากจะรู้เธอมาจากไหนอะไร Baby ฉันอยากจะรู้เธอมาจากไหนโอ้เห็นเธอสวยคงบาดใจเธอไม่ไปกับฉันคงน่าเสียดาย Yeah
แถวนี้อันตรายจริงครับผม
ที่ไอคอนสยามอีกแล้ว ปีที่แล้วก็มานะคะวันนี้ก็ เอ่อ น่าจะมีแฟนๆของพี่ๆศิลปินท่านอื่นด้วยก็ ฝากด้วยนะคะวันนี้เราก็ตั้งใจมาโชว์มากๆเลย
ใช่ครับวันนี้เราก็มีหลายเพลงนะครับในวันนี้แล้วก็หวังว่า
กัน โน้ไม่ต้องการสรุปว่ายังไม่เข้าตา
เหมือนกัน
เหนื่อย แต่หนูว่ามันแต่หนูว่ามันเจ็บมากกว่า
แต่สนุก เจ็บเหรอเจ็บอะไรหนู
แอบเจ็บ ร้อนเนาะ ร้อน
อ่ะมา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  เปิดตากล้องหน่อยฮะ ทุกคนเปิดทะเลดาวได้ไหม
แค่กินน้ำไม่คิดอะไรกัน
เวลาลุกขึ้นลุกยังไงอ้าว
เอา
เอาใหม่ ตากล้องมาแล้วตากล้องมาแล้ว เอาใหม่เอาใหม่
ฮะ
เวลาลุกขึ้นลุกยังไงครับ
โอ้ย
อ๋อ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ